สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผม วันนี้เล่นกับผู้เล่นไทเชสดูเอลนะครับ เป็นอย่างไรไปดูกันครับ วันนี้นะครับผมโยนะจ๊ะเป็นฝ่ายสีแดงนะครับ ส่วนผู้เล่นไทเชสดูเอลเป็นฝ่ายสีขาวนะครับ เชิญชมได้เลยครับ ครับ ตอนนี้โยก็ขึ้นไม้โยงซ้ายนะครับผม ส่วนฝั่งสีขาวคาดการณ์ว่าจะเป็นไม้โยงขวา ฝ่ายสีขาวครับผมขึ้นมาเป็นไม้โยงขวาบรรลือโลก โย ทิ่มเบี้ยไปยันเอาไว้ ฝ่ายสีขาวครับเอาขุนขึ้น โยทิ่มเบี้ยไปอีกตัวหนึ่ง ฝ่ายสีขาวนะครับผมทิ่มเบี้ยลงมา ซึ่งนับดูแล้วนะครับ ไม่ว่าจะกินตัวไหนโยก็ได้เปรียบนะครับ โยจึงเอาม้าไปไว้ฝั่งขวา เตรียมที่จะทำการบุกที่ช่องคอควาย4ฝั่งสีขาวครับผมขยับเรือมาที่ชอช้าง ส่วนโย ขยับเรือไปกดขุน ฝั่งสีขาวทิ่มไล่ม้า โย กิน ฝั่งสีขาวนะครับ กินเข้ามา โยถอยจับเบี้ย ฝ่ายสีขาวผูกตามสเต็ป โยครับ ทิ่มเบี้ยเข้าไป คิดว่าเขาจะเอาเม็ดกิน แต่ฝ่ายขาวดันหลบออกมา ทำให้โยนะครับผมยังไม่ถอยเม็ดออกจากจุดที่จะเปิดช่องทางเรือนะครับผม โยจึงทิ่มเบี้ยเข้าไป ทำให้โยบุกเร็วไปหนึ่งจังหวะครับ จังหวะนี้ครับ สีขาวกิน โยกิน สีขาวใช้โคนกิน โย กินเข้าไป สีขาวกินเหมือนกัน ตานี้นะครับผมถ้าเปิดเม็ดเอาไว้นะครับผมอาจจะได้เปรียบในการแลกอีกตัวหนึ่งนะครับ ดังนั้นครับแผน2ครับโยทิ่มกิน2เข้าไป แต่สีขาวเลือกที่จะหลบครับ โยครับ จับเม็ดเปิดลุก สีขาว หลบขุน โยครับ กินเบี้ยคว่ำไล่ม้า สีขาว กินเบี้ยคว่ำโยกลับ โยขึ้นค่อมม้าเลย สีขาวครับเอาม้าถอย โย ประเคนม้าเลย ตีลุกเข้าไปหนึ่งที สีขาวใช้โคนกินกลับเข้ามา โยกินโคนด้วยโคน สีขาวใช้ม้ากินโคน โยเอาเรือกิน ฝั่งสีขาวเอาโคนไล่เรือ โย ถอยเรือมาแค่แถว7สีขาวตีลุก โย หลบ สีขาวครับ จับกินเบี้ยฟรี โยไม่มีตัวไหนไปผูก โยเดินโคนมาบังตา สีขาวครับ กินเบี้ยคว่ำ โย ดึงม้าลงมา สีขาวครับผม เอาเรือมาจับโคน โยครับ โยกเรือมากดขุน สีขาว ทิ่มเบี้ยมาจับโคนเป็นสองปาก โย ทิ่มไปตรงๆเพื่อไล่เรือนะครับไม่กินเบี้ยฟรี สีขาวครับตัดสินใจกินม้า โยจึงใช้เรือกินเรือ สีขาวครับ ใช้ม้ากิน ตีลุกไป โยเม็ดกินม้า ส่วนสีขาวจับเม็ด โยครับ ตีลุกไปหนึ่งครั้ง ขุนหลบเข้าระหว่างเบี้ย โยเอาขุนไปผูกเม็ด โคนฝ่ายสีขาวตัวดีนะครับผมกะจะกินเม็ดให้ได้ โยจึงเดินเม็ดหลบขึ้นไป สีขาว ดันโคนตามลงไปจะกิน โยครับใช้เรือตีลุก ขุนจำเป็นต้องหนี โยกินโคนเจ้าปัญหา สีขาวครับผม ดึงเรือมาด้านหลัง โย กินเบี้ยคว่ำฟรี สีขาว ตีลุก โย หลบไปประจันหน้า สีขาวครับ ตามมาตีลุก โย เอาเม็ดบัง สีขาว กิน โยซ้อนเรือ พร้อมกับภาวนาว่าขอให้เขาไม่เห็น แต่ฝ่ายขาวคงเห็นครับจึงขยับขุนไปหนึ่งตา โยจึงเดินเรือลงมาเพื่อไม่ให้เขาเดินเป็นเบี้ยหงาย สีขาวเลยเดินขุนมา ส่วนโยยังไม่กินแค่ตีลุก ฝ่ายสีขาวหลบเข้าหลังเบี้ยคว่ำโยชวนต่อเรือเพราะเรือมันเยอะเมื่อยสมอง สีขาวคงคิดว่าถ้าแลกไปคงต้องแพ้ ก็ไม่แลก โยจึงกินเบี้ยคว่ำ สีขาวครับ กินเบี้ยแดง โย เดินเรือ สีขาวกินเบี้ยแดงตัวที่สอง โย ตีลุกไปหนึ่งครั้ง สีขาว ชิดเรือ โยทำเรือคู่ สีขาวจึงลุก โยครับ จึงหลบ สีขาวครับหงายเบี้ย โย ตีลุก สีขาวถอย โยขยับ สีขาวตีลุกอีกครั้ง โยขยับ สีขาวเดินเบี้ย ส่วนโย กดลุกจน ครับ ก็กระดานนี้นะครับเล่นกับผู้เล่นไทเชสดูเอลนะครับผมก็ไม่ค่อยมีตาเด็ดอะไรมากนัก แต่ว่าก็เหมือนกับรู้สึกเล่นกับ POK มาแล้วเจอกับไทเชสฝีมือเราพัฒนาขึ้นหน่อยนึงครับ ก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ